น่าจะไม่มี คิดว่านะ คนชอบลงไกลไกลกันนะ มีที่หนึ่งมีแล้วโอเค ลงมาตามลงมาตามผลตี เอาหมาลงมาลงไหนวะ อ๋อข้างหน้าข้างหน้า นี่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 
เอากลาง
ระวังนะ
เหนือกลางหน่อยเหนือกลางหน่อย
เออสวย
สวย
โอ้โห สวย ขวาขวาขวาอ๋อง ขวาขวาสวย ซ้ายซ้ายซ้าย
เงียบ
หมด โอ้ย พี่เกือบตายแล้วเนี่ย เกือบซ้ำเนี่ย
เก็บของเลยเก็บของเลย
นั่นไง ขวา
เอาแน่ก่อนมีลีมีลีเอาแน่เอาแน่
เอา ข้างหลังมาข้างหลังมาเหรอ
หนาวนะ หน้านี่หน้านี่มี
ว่าชอบว่าชอบนี่คือระดับ
มันขับรถ
น้ำเย็นมา
อ่า
ก็ยิ่งดังก็ยิ่งนะผม
สวย
นี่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  ลิ ฮ่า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 
โอ้โห ยิงดิเข้าเลยเข้าเข้าเข้าเบอร์สาม
ลากเลย
สวยสวยสวยมาชุบ
สวย
มานี่อะไรพี่
ชุบเบอร์หนึ่งก่อนเลย
มามานี่มานี่
มันหมดไปแล้วเออที่ข้างหลังมาจุ๋ยนะ
อ่าใช่ใช่
ที่เออที่ข้างหลัง
หมดแล้วใช่ไหม
เออเออเดี๋ยวที่หนึ่งอะ ที่ที่ผมยิงน้องอ่ะมันหมดที่นั่นหมดเลยที่ใหม่มา
หินนี่หินนี่หินนี่ ลงหน้า กูว่าแล้ว อย่าอย่าอย่าไปนะใจเย็น
นอกตัวนึง
ซ้ายมาดิซ้ายมาเบอร์สามไม่ออกมา
นอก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 เออ
ไม่ออกยิงให้ ไปดิดันไปเลยเพื่อนไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ดันไป เออวิ่งตามดิห่างกันเงี้ยมันช่วยไม่ได้น่ะ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตรงนี้
ผมมาไม่เก็บดิ
นั่นไงนั่นไงมันอยู่
เบอร์สี่ไม่เยอะเบอร์
มันอยู่ทางนี้คนอยู่ทางนี้
Marked a location.
นี่ โอเค
เหลือเยอะนะเหลือแปดตัวน่ะ
โอ้โห
ไปไปช่วยเพื่อนได้แล้วเนี่ยเก็บอะไรเยอะ ดันไปดันเข้าวงไป
ไปแล้วไป ไปแล้วไปแล้ว
ไปเล่นไปเล่นตึกอ่ะข้างหน้าพี่พี่หลี
มี
พี่ยิงยิงวันเออเล่นตั้งแต่เนี่ย เล่นรอดแน่ๆก่อนปล่อยให้คากันไว้ก่อนไม่ใครกินไก่ลงไปเบอร์สามมาไปลงไปเนี่ย ข้างหน้าอะไรอ่ะ มัน มันจะหมอบอยู่ต้นไม้ข้างหน้าพี่หลีออกขวาไปเลยออกขวาพี่หลีขึ้นขวา เออขึ้นขวาไปกากาไกลกุนไงนาเนี่ยกุนไงนานี่บีบีหลีขวาไอ้กุนไงนาขวามือ ขึ้นกุนขวาขวามือไปเออ ยิงดิยิงดิยิง สวยทั้งขวาเนี่ยมันนอนอยู่ต้นไม้นาบิลีเนี่ย
อ๋อโอ้
ขวาขวา บอกละบอกให้
ตัวไกลตัวไกล
บอกว่าขวา
ตัวไกลไม่เห็นเลยตัวไกลเหรอ
ลุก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 
ตัวไกลไม่เห็นเลย
สวยถอยก่อนถอยก่อนจอยจอยช่วยก่อน
ไม่ไม่ใช่
Watch out!
ยังไม่ต้องช่วยตัว นั้นนอนอยู่นะมันงูอยู่
Watch out!
คานมานี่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  เออ
อยู่ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเลี้ยวใจเย็นเย็น
แต่ตัวที่ผมยืนเมื่อกี้เนี่ยมันนอนงูอยู่นั่น
นอนตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มันเข้าวงอ่ะ
ระวังงูนะมันมีตัวหนึ่งอ่ะ
ตรงหินนั่นนะไม่ตายไม่ตาย นั่นไง
เล่นออก
อ๋อใช่ใช่อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
Marked a location.
เข้าวง เข้าวงมาเข้าข้างในมา
เฮ้ยเขาแน่ๆอะไรเปรียบมึงออกมาเนี่ยก็ช่วยกันดอกยิงมันเลยมึงอย่ายังไม่หมักปล่อยหมักวะ กินแล้ววะ
นี่ไงหินข้างหน้าพี่นี่ไง
ข้างหลัง
ข้างในนี่
เออปาระเบิดไปดิ ปาระเบิดไปดิ
อืม
เออเออนั่นแหละ ไก่ยิงข้ามมันเลยตัวไกลข้ามมันตัวไกลมันไกล
<coughs> มันฟุกได้ยังไงนะฟุก <laughs> ไก่ครับพี่น้องครับ แม่วันนี้เล่นมันที่สุดแล้ววันนี้